ไม่ว่าเราจะเป็นใคร รวยหรือจน ใหญ่หรือเล็ก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกคนต้องพบกับสิ่งเดียวกัน นั่นคือ โลกธรรม 8 ความจริงของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าใจมันจะช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างเบาสบาย โลกธรรม 8 คือ สภาพคู่ตรงข้ามของชีวิตที่หมุนเวียนเกิดขึ้นตลอดเวลา พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนลมที่พัดมาทั้งสี่ทิศ ไม่มีใครหนีได้ และไม่มีใครเลือกได้ว่าจะเจอแต่ด้านที่ชอบ เพราะถ้ามีด้านหนึ่ง อีกด้านก็ต้องตามมาเสมอ ลาภ เสื่อมลาภ ในบางช่วงชีวิตเราอาจได้สิ่งที่ปรารถนา เช่น เงิน งาน หรือโอกาสดีๆ แต่มันไม่อยู่กับเราตลอดไป วันหนึ่งก็ต้องเสื่อมไป เช่น สูญเสียทรัพย์ หรือพลาดโอกาสนั้นไป นี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับ ยศ เสื่อมยศ เมื่อทำงานเก่งก็ได้รับการยกย่องเลื่อนตำแหน่ง แต่เมื่อถึงเวลาหรือเมื่อทำผิดพลาดก็อาจถูกลดคุณค่า สูญเสียตำแหน่งไป พระพุทธองค์จึงสอนว่า อย่ายึดติดกับเกียรติยศ เพราะมันไม่จีรัง สรรเสริญ นินทา วันนี้อาจมีคนชมว่าเราดี แต่วันพรุ่งนี้อาจมีคนตำหนิว่าเราไม่ดี ความเห็นของคนอื่นเป็นเพียงเสียงลมผ่านหู หากเราหลงไปกับคำชม เราก็ทุกข์เมื่อเจอคำนินทา จึงควรใช้ปัญญาแยกแยะไม่หวั่นไหวกับทั้งสองด้าน สุข ทุกข์ นี่คือความจริงที่ทุกคนสัมผัสได้ชัดที่สุด ชีวิตมีทั้งวันที่เรายิ้มได้ และวันที่เราต้องน้ำตาตก สุขกับทุกข์จึงเป็นเพื่อนคู่กัน พระพุทธเจ้าสอนว่า เมื่อสุขก็อย่าหลงเพลิน เมื่อทุกข์ก็อย่าท้อแท้ เพราะทั้งสองอย่างไม่เที่ยง โลกธรรม 8 ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือสิ่งที่หมุนเวียนเข้ามาในชีวิตทุกวัน ถ้าเรายึดติดกับมันมาก ก็ทุกข์มาก แต่ถ้าเรามองด้วยใจเป็นกลาง ยอมรับตามจริงได้ ใจก็จะสงบเย็น ไม่หวั่นไหวไปตามลมโลก สุดท้ายแล้ว โลกธรรม 8 กำลังบอกเราว่า อย่าผูกชีวิตไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง แต่ให้หาที่พึ่งที่มั่นคงอยู่ในใจ